สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมนะครับ เราจะพามาชม การผสมตัวยานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับ ยาใบแคบนะครับยาใบแคบก็คือเราใช้ตัวนี้ครับนี่ครับ เราให้ชมครับอันนี้ครับชื่อสารตัวยานะครับ จะยี่ห้ออะไรก็ช่างนะครับเรามาสังเกตตรงชื่อสามัญเขาเนี่ยครับ ถ้าใบแคบนะครับฉีดทับมันได้เลยก็เป็น ควิซาโลฟอร์บนะครับ P-ethyl นะครับชื่อตัวยาแบบนี้ครับ ชื่อสามัญเขานะครับแล้วแต่ยี่ห้อครับแล้วเขาบริษัทเขาจะทำมายี่ห้ออะไรก็เรื่องของเขาไปครับ ถ้าเราจะฉีดใบแคบครับพวกนี้ครับเราให้ดูนี่ครับใบแคบ แบบนี้ครับใบแคบ ถ้าใบแคบแบบนี้เราก็ใช้พวกควิซาโลฟอร์บนะครับเอทิลนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ฉีดนะครับฉีดทับมันก็ได้นะครับตัวนี้เลยตายเรียบตายสนิทนะครับการผสมของตัวนี้ก็ ในการผสมก็เราก็ใช้แค่นี่ครับเราใช้เครื่องตวงแบบนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้เราใช้แค่ประมาณ50นะครับ40-50นะครับ ใช้ครับฉีดยาตัวนี้แรงนะครับนี่ แรงมากครับ มันเหม็นด้วยครับนี่ตัวนี้นะ แค่ครึ่งหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ฉีดตายเรียบครับไม่มีเหลือครับ นี่คือการแนะนำยานะครับ ต่อไปไกลโฟเซตนะครับ ไกลโฟเซตนะครับฉีดยังไงไกลโฟเซตฉีด คือฉีดตายทั้งหมดนะครับพวกไกลโฟเซตเป็นสารดูดซึมนะครับ นี่ครับชื่อสามัญเขาก็ไกลโฟเซตนะครับอะไรก็ไม่รู้ข้างหลังนี้ครับ ไฮโซโพพิลแอมโมเนียมนะครับเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับไกลโฟเซตฉีดต้นมันอายุ2 เดือนขึ้นนะครับห้ามโดนใบมันแม้แต่เด็ดขาดนะครับ ในการผสมไกลโฟเซตนะครับก็ ให้ท่านเป็นคำนวณแบบนี้นะครับท่านใดที่ไม่มีตัวผสมแบบนี้นะครับนี่ ไม่มีตัวผสมแบบนี้ก็ผมคำนวณให้แล้วนะครับ ถ้า2เต็มตัวนี้นะครับนี่ เต็มคือก็เท่ากับ1ปลากระป๋องนะครับ ก็คือ20 ลิตรตัวนี้นะครับ ทาง20 ลิตรเราผสมแค่1ปลากระป๋องพอนะครับ ท่านใดที่มีปลากระป๋องก็ ไปเอาตัวปลากระป๋องมาสัก1ปลากระป๋องครับ ก็ใส่ดูดซึมนะครับ เข้าไปแล้วก็ผสมน้ำ20 ลิตรนะครับอย่าลืมสารจับใบด้วยนะครับสำคัญนะครับ ป้องกันการชะล้างของน้ำฝนนะครับเนื่องช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับก็ ให้ท่าน ใช้สารจับใบนะครับนิดนึงนะครับก็ผสมให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเวลาเราจะใช้นะครับหลังจากใช้เสร็จก็ล้างถังให้เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าบางทีเราอาจจะไปเผลอใส่ ใบแคบนะครับ ฉีดทับมันต่อนะครับถังต่อไปอะไรเงี้ยครับ ก็ให้ท่านล้างให้เรียบร้อยนะครับ หลักการผสมก็ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณ1ปลากระป๋องนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับตายเรียบครับ ฉีดเสร็จอย่าเพิ่งโดนฝนนะครับ อย่าเพิ่งโดนฝนนะอาจจะสังเกตฝนดูฟ้าฝนได้ดีนะครับ ฉีดช่วงที่ ตายดีก็คือช่วงเช้าๆครับ พวกใบพืชใบหญ้าใบอะไรมันเขาจะเปิดปากใบนะครับ ก็เขาจะตายดีมากเลยเกลี้ยงนะครับ ท่านใดที่ รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากท่านกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ในการเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ เราก็จะมีสาระดีๆนะครับ มาให้ชมเกี่ยวกับการทำมันสำปะหลังนะครับ และเกษตรต่างๆนะครับ ที่ เราได้พบเจอนะครับ ก็ฝากท่านติดตามครับ โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ